นะครับ วันนี้มาในฐานะเป็นกรรมการ กองทุนการออมแห่งชาตินะครับ แล้วก็ได้รับมอบหมายเป็นประธาน กรรมการส่งเสริมการออม ต้องเรียนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยตามกำหนดการเดิมเนี่ย ท่านรักษา
เมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา นายบุญธรรม เลิศสุขีเกษมกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติ และทีมงาน จาก
ตำบลบึงหวายอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครในวันนี้
สำนักงานสลาก นะฮะ ได้เดินทางไปที่
กระผมขอนำเรียนข้อมูลอำเภอเต่างอยโดยสังเขปดังนี้
สหกรณ์การเกษตร เต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครเพื่อ
อำเภอเต่างอยตั้ง
พบปะกับสมาชิก กอช ของสหกรณ์ การเกษตรอำเภอเต่างอย โดยมีนายโดยมี นายอำเภอและ ประธานกรรมการสหกรณ์ให้การต้อนรับพร้อมกับสมาชิก เพื่อชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ สลาก เกษียณหรือว่าหวยเกษียณ
อาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วไปที่พังงากันมานะครับท่านก็ไปด้วยตัวเองความตั้งใจท่านอยากจะมาพบมาบอกเล่าเก้าสิบถึงโครงการ สลาก